Happy birthday
Happy birthday to you
พูด พูดเร็วพูด
ร้องเพลงร้องเพลงด้วย
เอาเร็วเร็ว เดี๋ยวหนูเป่านะลูกนะ
หนูยืนนี่หนูยืนนี่
To you ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you เป่าเร็ว
เป่าเป่าเป่าเร็ว
ให้เราเป่า
เป่าเป่าให้ดาวเป่าเป่าแรง
แรงแรง
แรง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 
ไม่ไม่
มา
ขยับเข้าไปอีก
เป่าแบบนี้
เอ๊ เอามีดมาให้บ่
ไม่
หนูทำไมไม่พูดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้แต่เป็นชุดสวยนะชุดเนี่ย
บอกใครว่าพูดที่บึกหนึ่ง
ตัดลูกเอามีดมาตัดเร็ว
ไม่มีนะ
เจ้ารูปเจ้ารูปเอามีดธรรมดานั่นแหละไปเลย อะไรลูก
แล้วเท้ากับบ่ใจ
เอาไม่กินได้ปะวะ ผมใหม่
บอกเชียร์
ผมใหม่
ไม่แล้ว
ผมใหม่
ลงไปก่อน
ไม่ได้ยมหน่อย
เดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยว
ดูตัวอะไร
หนูเอาเทียนออก
ดูตัวหมู
หนูเอาเทียนออก เอาเทียนออก ดึงเทียนออก
ตัวหมู
ดึงเทียนออก
เอาจับเทียนเนี่ย
ดึงออก
วางตรงนี้
วาง
แบบนี้
เดี๋ยวจะ
เย่
ตบมือตบมือตบมือ
เอาตัดก่อนตัดเร็ว
ตัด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 
เอาให้ยายก่อน
จับตรงนี้แม่พาตัด
เอา ทุกแล้วจ้ะ
22ด้วยเหรอ22มิถุนา
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่ด้วยเอาเม็ด
เอาเม็ดด้วยเอาเม็ดเม็ดเม็ด เอาเม็ดด้วยเดี๋ยวนี่ต้องเริ่มจากตรงนี้นี่
22มิถุนาเดี๋ยว
แม่อยู่ไหน แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
นี่เม็ดอยู่นี่เลย แม่ตัดว่าตรงนี้นี่ก่อน
เอาเม็ดด้วย แม่ใหญ่
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เปิดพัดลมเร็วร้อนร้อนร้อนเอาเลย
โอ้ โอ้ยป้าไปเปิดพัดลมมาลูก ไปอยู่ไปเดี๋ยวจับดีๆจับดีๆเดี๋ยวแม่พาจับเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่จับใหม่ จับใหม่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
แม่
อ๋อมันแหลมมันแหลม มีดด้วยนี่
มันจะเละมันจะเละ
มันไม่สวยมันจะไม่สวย
แม่จะไม่
แม่จับให้
แม่จะไม่
อันนี้เอาออกเนาะ
เฮีย
มันเป็นใบไม้กินไม่ได้
ย่าน้องไปกินยาป้อนเลยหนูป้อนให้ค่ะหนูป้อนให้ค่ะ ยา
โอ้ยหมู
เอา
เป็นหมอพร้อม
เดี๋ยวแม่ตาให้เดี๋ยวมันไม่สวยดูนะพ่อถ่ายรูปหมูหมูหมู
ยา
หมูหมูหมู เฮ้ยหมูจริงหมูปลอมมาเนี่ย
หมูปลอม
เอาหมูปลอม
หมูปลอมมี
บอมดี
นี่หมูบอมดี
หาไม่ได้
เอาเม็ดด้วยเออเสร็จแล้วค่ะพอแล้ว
ต้องมาจะไม่ไม่เอา
ไปออกกำลังกาย
เค้กใครเค้กใคร เออกินเลยกินเลยกินเลย
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอบคุณค่ะยายพรด้วยขอบคุณค่าด้วย ไอ้เค้กอ่ะ
หนูลูกอย่าพึ่ง อะไรอ่ะ
ให้พี่เตยพี่เตยให้หมูเตย
อะไรอ่ะ ของจริงของปลอม
หมู
ของจริง
บอกกินอายุเป็นน้ำตาล
อร่อย
กินหูหมูเอากินหูหมู
อ่ะกินกินกินจมูก
หมูเด้
ไหน
ชูหน่อยชูหน่อยมาใส่อันนี้ละนี่นี่เอาไปให้ตาก่อน
ดีแล้วฝน
เอาให้ตาก่อนโอ้ยอยู่ตลาดตกยางแห้งเลย
มืดอยู่เนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ทำอันนี้เอาไปให้ตานะ
แม่บ้านไหนเนี่ยแซ่บดีเกินเนาะ
ยกยกลูก ช้อนด้วยแม่ช้อน
ช้อนเอาช้อนนู่นนู่นช้อน
แต่ละ
แต่ละ
โอ้ยจะจัดการเด้
เอาถือไปให้ตาก่อนเลย
อ่ะถือไปให้ตาเอาวางตรงนี้เออเอาไปให้ตาตาเเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้เอาขึ้นบันไดก่อนขึ้นบันไดก่อนแม่เอาให้
เดินเดิน
เออโอ้ยเอาไปเอาให้ตาเจอ
ไปให้ตาไป
เกินเกินเกิน
อย่าเพิ่งตักลูก ให้ตาก่อน
อะไรอะไร ฮะ
บอกด้วย บอกด้วยอะไรเค้กหนู
ของใคร
เค้กวันเกิดหนูค่ะ
ไปตันเนี่ย
ไม่ทำไมเจ้า
ไปตันมากเสียมาแซ่บเด้อ
อันนี้ไปให้ยายพีชเราช้อน ให้ยายพรเราช้อนให้
จะกินหมูสามสั้นปะ
วิ่งวิ่งถอยดิคุยถอย
คือจะคืออยู่อ่ะแปดสิบบาท
ไปให้ยาย
ใส่ตันหน่อยนะ
ตันน้อย
ขอบคุณค่ะ
ใครอีก ให้ใครอีก คือยังไง
ไปรถ
ให้ไบออสยังไงจะเลิศยังไม่ได้กินเลยจะเลิศไม่กินเนื้อย่าง
ขี่รถมาพากัน
นี่ไปเอาช้อนมาไปเอาช้อนมา
เป็นยาน
โอ้ดูมากับงามดิ
นี่จงหมู
อันนี้ให้อันไหนของหนู อันนี้ตะเลิศก่อนตะเลิศก่อนเบาๆตะเลิศก่อน
โอ้ขอบใจจ้า
ออสเอาไหนออสเอานี้เนาะ
ยายพรยายพรยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
ให้ยายพรก่อน
เออข้างนอกไปไม่ได้หรอกความ
ยายบ้านอยู่ไหน
บอมอยู่บ้านแล้ว
ไอ้พรกลับบ้านแล้ว
ออกมาเหมือน
ไอ้พรอยู่นี่ค่ะ
อันนี้ของ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
ก็อยากกิน
พอเสร็จแล้วค่อยลุยเลยทีเนี้ย
ยายพรก่อน
ให้ยายพรสิลูก
ถือไหนยายพรอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะหนูเอาเม็ด
พอแล้ว
สีเขียวไหมเนี่ยหนูเม็ดสีเขียวไหม
เดี๋ยวแม่เอาจานหมูให้ก่อน อยากกินอะไรมื้อก็